สบายดีน้องปูเป้
โดยสบายดี
เออโอ้บ่ได้เห็นหลายเดือนแล้วได้ยินข่าวว่าเป็นไข้พุ่นนะ
แม่น
เป็นไงชีวิตชีวิตการเป็นอยู่ทุกมื้อนี่น้องเฮ็ดเฮ็ดหยังแต่ละมื้อนะ
กดมันตื้น
โอ้กดมัน
แม่น
ช่วงนั้นเฮามานี่เพิ่นยังโสดเนาะ
แม่น
ช่วงนี้เด้ซะ
หลังจากเฮาเมื่อปุ๊บมาโพสต์คลิปปั๊บ
ก็ก็ยังโสดอยู่
ก็ยังโสดอยู่คือเก่า
<laughs> มีอยู่บ่อันผู้บ่าวมาลมเบยเป
มีบ่
มีโอ้
เอาแล้วเอาแล้วงานเข้าแล้วบัดนี้
เอาแล้ว นี่แล้วเนาะบ้านเฮือนน้องปูเป้เนาะท่านผู้ชม ก็เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทยได้บ้านนี้เนาะ เอาท่านผู้ชมเนาะ หลังจากเดินทางออกจากเมืองบุรพาก็ตอนนี้ทีมงาน วิถีชนบทเฮาก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านน้ำมกฮูเนาะเมืองบุรพาแขวงขมวน เดี๋ยวมาสิมาเยี่ยมยาม บ้านน้องปูเป้เนาะแต่ผมว่าเพิ่นสิอยู่หรือบ่เดี๋ยวสิเข้าไป ถามแม่เฒ่าเพิ่นเบิ่งเฒ่าว่า ว่าน้องเพิ่นอยู่หรือบ่เนาะ บรรยากาศก็ประมาณเที่ยงตอนนี้อากาศร้อนแห้งเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิ พักอยู่นี่จักหน่อยเดี๋ยวจะเข้าไปถามมา ชีวิตการเป็นอยู่เพิ่นจักหน่อยเนาะท่านผู้ชม เตียงคำนากายฮอดแล้วเนาะ เฮียเตียง
ไม่เท่านอนผ่าน
โอ้ เอ้ยสบายดีไหมเท่า
จ้า
ดนแล้วบ่ได้มา
เออเหรอเนี่ย
อยู่ดีมีแฮงหมดสุคู่สุคนเนาะ
แห้ง
โอ้ ดีมีแฮงหมดสุคู่สุคน
แผนจะเข้าหาหลานสาวเราได้เหรอเนาะ
<laughs> อากาศ ร้อนบ่ได้ไปใส่เนาะ ร้อนแฮง
ไปก็ไปมิเช้าตะดึกแล้วมา
ตอนสวยนี่
ดีแล้วมันยังมีลมเลยนะสองสามมื้อนี่นะ
เออแม่เนี่ยสามมื้อนี้บรรลุ
นะ
ใครเนี่ย ของเทของว่า
ทีมงานเตียงคำนากาย
สวย โอ้แฮงพี่น้องโอ้ยออกเดินทางมาบ่ธรรมดา
ลุยฝุ่นมาเนาะโอ้ทางยากกว่าเก้าหลายเนาะว้า
เราเพิ่นหาก็เฮ็ดแล้วได้นี่เฮ็ดไม่แล้วได้นี่
โอ้ ใช่ได้เลยนะ
เฮามีมาปีกายอยู่ทางเล่นมาแป๊บเดียว มามื้อเช้านี่ป้า ทางเพหลายแห้งเลยมันมันมัน
อืมทางเพเอง
มันเป็นคลื่นนะ ขี่ยาก
นั่นก็ รถให้เขาแก่
โอ้
แห้ง
แก่แห่เนาะ เอเนาะท่านผู้ชมถือว่า เราเดินทางมาแล้วฮอดบ้านน้องปูเป้แล้วเนาะ บ้านน้ำบ่ออกหูเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราสิขึ้นไปเยี่ยมยาม ถามข่าวเพิ่นว่าเพิ่นอยู่เฮือนบ่เนาะ โอ้ย อากาศก็ค่อนข้างร้อนอบอ้าวท่านผู้ชม แต่ว่าทีมงานเราก็ลุยฝุ่นลุย อ่า แดดมาเนาะ เพื่อสิมาฮอดนี่ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆเนาะเส้นทางก็ ค่อนข้างยากเนาะเพราะว่า ไปถือว่า เราสิไปเยี่ยมน้องปูเป้เนาะได้ยินข่าวว่าเป็นไข้เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิก็บ่ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นหลายเดือนแล้ว เดี๋ยวเราสิไปเบิ่ง ถือว่า บ้านน้องปูเป้เนี่ยถือว่าเป็น ชนเผ่าผู้ไทยเนาะท่านผู้ชมเป็น บ้านเฮือนแบบชนเผ่าผู้ไทย อันนี้คือบ้านน้ำบอกฮูเมืองโบรพาแขวงคำม่วนท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเยี่ยมยามน้องเพิ่นเนาะ เป็นอะไรน้องปูเป้เนี่ย โอ้ทีมงานเรามาตั้งแต่ปี ก่อนๆพุ่นเนาะก็
ปูเป้
หลายเดือนแล้วบ่ได้มาเนาะท่านผู้ชม
เป้อยู่บ่ ปูเป้เด้
เบิ่ง ขึ้นไปยามก่อน
บ่แม่นเราไปนำผู้บ่าวเราแล้วบ่ ยังบ่
สบายดีน้องปูเป้
พร้อมเนาะ
โดยสบายดี
เออโอ้บ่ได้เห็นหลายเดือนแล้วได้ยินข่าวว่าเป็นไข้พุ่นนะ
แม่
เป็นเป็นหยังเป็นไข้หวัดบ่เป็นหยัง
แม่นแล้ว
เป็นไข้หวัดโอ้เป็นจักมื้อแล้วนี่เนาะ
หากเป็นว่านี้
อืมกินน้ำเย็นหลายบ่
กินเบียร์อะไร
แม่ที่เวลาเท่า
<laughs>
อันนี้ของตอนไหน
เออ
อ่ะ
อืม
ไอเตรียมมาให้
กินน้ำเย็นหลาย
เข้าใจเด้อ
เออให้ดีไข้ไวๆ
เออทีมงาน
แห่งดีไว้
เราเสียงคำนางกายชื่อ
อืม
มื้ออื่นนี่คือสิดีเลย
มาเยี่ยมคนไข้เนาะ
โอ
อืม้
หักแพงกันเนาะเอาก็
เออ อะ
มาเยี่ยมยามน้องนุ่ง
เคยมา อ่าสัมภาษณ์น้องเทื่อนึงแล้วเนาะแต่น่าจะเป็นปีกายที่บอกเขามาเนาะ หลายเดือนแล้วตั้งแต่ช่วงยามฝนปีกายเนาะ
หลายหลายเดือนแล้ว ช่วงช่วงที่เฮามาเพิ่นยังโสดอยู่เลย
ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วเนาะ
เนาะ
โอ้ ช่วงนั้นเขามานี่เพิ่นยังโสดเนาะ
แม่น
ช่วงนี้เลยสะ
หลังจากเฮาเมื่อปุ๊บเฮาโพสต์คลิปปั๊บ
ก็ก็ยังโสดอยู่
ก็ยังโสดอยู่คือเก่า
<laughs>
เออน้องสาวก็โอ้ผู้ใด แต่ตั้งแต่พวกไอ้เมื่อนี่ มีอยู่บ่ทีมงานมาถ่ายทำ มีแต่พวกไอ้เนาะโอ้พวกไอ้บ่ให้มาดอก
แม่
เราต้องเราต้องกันไว้
อันนี้ วี ไอ พี เนาะนางเอก วีไอพี
วีไอพี
เนาะ
มานำเสนอเลย
อ่าเป็นไงชีวิตชีวิตการเป็นอยู่ทุกมื้อนี่น้องเฮ็ดเฮ็ดหยังแต่ละมื้อนะ
เอาเลย กดมันต้น
โอ้กดมัน
แม่
โอ้ได้ข่าวว่า
อืม
ได้ข่าวว่าสวนมันต้นเพิ่นกว้างนะ
โอ้สวนโอ้
เออกว้างเนาะ
นี่ข้าวว่าสวนมันต้น
จักจักตอน สวนมันต้นเนาะ
กับบ่ฮู้
ว้าของอีโพ
อืม <laughs>
โยคัน
ผู้บ่าวผู้บ่าวสิมาจีบนี่คิดคิดหนักๆเลยคิดดีๆสวนมันกวางเด้
สวนมันต้นสวนมันต้นห้าเฮกตาร์
<laughs> เออห้าเฮกตาร์บ่
โอนาอีกได้
สามสิบไร่เนาะ
โอนาอีกได้โอนาเพิ่นกวางค่อยไปค่อยไปฮอดนาเพิ่นแล้ว
มีแต่มีแต่ไปสวนนั่นบ่เวียก
แม่น
โอ้มีแต่ไปสวนหน้าก็เฮ็ดบ่เนาะ
บ่มันบ่มีน้ำ
มี
โอ้
ก็แบบว่ามันมีแบบสางอะไรอย่างนั้นเลยบ่ได้ไปนอนเขา
เอามีช้างติดนาบ่อนนั้นเฮาไปซุนั้นได้
แม่นหน้านั้นเป็นหน้าหญ้า
เออนาหญ้านาน้องอยู่ทางใด
อยู่ทาง
ทางหลังพี่
แม่นเชียงไฮ้น่ะไปอีกทางหนึง
โอ้โหเฮ็ดทางไร่เฮ็ดทางนา
อืม ทางสวนมัน
ทางสวนมันต้นปาโต
โอ้นานาแล้วบ่ได้เฮ็ดมันนาบ่มีน้ำบ่โอ้แล้วก็
บ่ได้เฮ็ดหลายปีแล้ว
แล้วก็มีช้างป่าแหน่เนาะแล้วก็บ่ได้บ่ได้
แม่น
โอ้ยังมีอยู่เนาะอยู่อยู่
ไปเลย
มันมันก็หาเขามานี่เมื่อวานมัน
จุดนี้
อืม
ซืนนี่เขาก็ยังไล่อยู่
จักโตเขาเจ้าว่า
เขาเห็นตัวเดียว
โอ้ช้างตัวเดียวนี่อันตรายเด้อ
อืม คือบ่เฮ็ดไม้ค้องเอามาเลี้ยงค้องคือเฮ็ดคือค้อง
<laughs> แม่นช้าง
เขาอยากขอ
กระป๋อม
แม่นช้างเผือก
คือค้องกระป๋อมนี่นะ
แม่นช้างเผือกงานนินบ่แม่นช้างเผือกงานนินอยู่เฮาว่า
มารอบนี้เป็นไข้สำหรับน้องปูเป้โอ้ยเออ
เสียดายอยู่เนาะบ่ซั้นเฮาเฮา
ได้พาเลาะกลางบ้านแล้วบ่ซั่น
อ่า มามาสุดก่อนนะโอ้น้องนุ่งให้ความร่วมมือเฮา
แม่นๆๆ
สุดยอดเลยก็ เอฟ ซี ก็ติดหลาย
หลังจากลงคลิปไปรอบที่แล้วผู้บ่าวบ่ได้เว้าหยังติน้อง
บ่มีสิมีผู้บ่าวเนาะ
<laughs> เออบ่โอ้ยังบ่มีอยู่บ่เนี่ย
โสดเนาะ
แม่น
โอ้
โสดสนิท
เลย
โอ้ยังยังบ่มีผู้มาจีบบัดนี้เนาะเฮาลงคลิปไป
น้องขอ โอ้เฮามาถามเฮาก็หลายเดะ
แม่นแต่เฮาเฮาบ่ให้เฮาเบิ่งเฮามันบ่ผ่าน
มามา เออ
<laughs>
<laughs> ถามเฮาก็หลายแต่ว่ามันเป็นเรื่องสิทธิของน้องอะนะ
เออ
บางครั้งเฮาก็บ่อยาก
แม่น
บ่อยากกันไปก้าวก่าย
เพราะว่าให้ให้น้องในช่วงอ่าอายุของน้องอะนะต้องให้มีมีมันมีช่วงอายุของไผมันเนาะให้เราอัน
ตอนเฮามาหั้น
จัดการกับ
ได้ฉลองวันเกิดอีกเดะแม่นบ่
ชีวิตเราเองแม่นๆ
ฉลองวันเกิดจักปีก็ล่ะตอนน่ะ
สิบสี่
ตอนนั้นสิบสี่
สิบ ปะ
นี่
ตอนนั้นได
เดี๋ยวนี้สิบห้า
สิบห้าตอนนี้
อืม
ปะฝากผู้เยาว์เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ก็น้องนุ่งน้องน้องนุ่งครับเออความฮักความแพงเป็นอ้ายเป็นน้องเนาะ
เออไปหามาแว่เนาะ
ไปหามาแว่มาก็พอมีสีสันว่าซั่นซะ
แม่นๆๆๆมีสีสัน
กับซองของพวกเราก็ พอมีสีสันน้องนุ่งน้องนุ่งอยู่นี่ก็เฮามาก็มีสีสันขึ้นอีกเลยแหละ
ไอ้ไอ้น้องจักคนเนี่ยเนาะ
น้องค่อยสี่คน
โอ้เจ้าเจ้าล่ะเป็นลูกสาวกกบ่
แม่
โอ้เป็นเป็นลูกสาวกกน้องสี่คนผู้นั้นน้องลาบ่ผู้นั้น
แม่นแล้ว
พี่มาเข้ามาเข้ากองลูกได้ไหมมาแม่
มาพี่
ไปจะได้
ไว้ไว้มาพี่
มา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 อันนี้เว้าเก่งอยู่นะนี่พุ่น
เออ
มาลูกว่าพี่มานั่งไกลๆเลยเป๋
นี่นี่
นี่
น้อง
โอ้
เอานั่งลงละชื่อหยังนี่ล่ะชื่อหยังชื่อหยังฮะ
นี่ บอกไว้
โอ้ล่ะชื่อกูด
ชื่อกูด
ชื่อกูด
อืมระหว่างน้องกูดกับเอื้อยเปนี่มันไผงาม มันไผงามกว่าหมู่หรอก ฮะ
ไอเป๋
โอ้ย
เอื้อยเปงาม <laughs>
งามกว่าเพิ่นว่าเนาะ ยังบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ล่ะ เข้าบ่โรงเรียน ยังบ่ทันได้เข้าเนาะยังยังน้อยอยู่เนาะโอ้
อืม
หากประมาณ สี่ห้า ปีบ่ส่ำนี้
นก โอ้ก็เสียดายเนาะที่ที่
อายุ
สี่ห้าปี
อืม
หากได้สี่ห้าปียังยังยังเข้าโรงเรียนบ่ได้ยังน้อยอยู่
เออถ้ามีโรงเรียนฝากเด็กก็ยังว่าแนวหนึ่งเนาะแต่อันนี้มัน
บ่เออ ชนบทมันบ่มีโรงเรียนปานใด
บ่มีโรงเรียนฝากเด็กมีแต่เริ่ม
มี
มีบ่
แต่เขาบ่ได้สอนนะ
เริ่มปหนึ่ง
โอ
อืม้
น้องกูดน้องสาวล่าบ่น้องกูดฮะ มีอยู่บ่อั่นผู้บ่าวมาลมเอื้อยเป
มีบ่โอ
มีโอ้้
เอาแล้วเอาแล้วงานเข้าแล้วบัดนี้
เอาแล้ว มาดุอยู่บ่ มาดุอยู่บ่
มาดูอย่าบอกผู้บ่าวมาดูบ่ล่ะ
มาดุอยู่บ่โอ้มาดุ
โอ้ มื้อหนึ่งจักเทื่อ
มามาแต่ไส
มื้อละเทื่อ
มือละเทื่อปาโธ่
ไปแล้ว
ผู้บ่าวมาลมมือละเทื่อว่าซั่น
เอื้อยเอื้อยเพิ่นว่าว่าบ่มีผู้บ่าวแต่น้องสาวน้องสาวติมาขายแล้วบัดนี้
เออ น้องสาว
ผู้บ่าวผู้บ่าวมา
น้องสาวขายแล้วมาว่ามีผู้บ่าวมาลมเอื้อยบัดนี้เอ้า
ไฟฟอด
ผู้บ่าวอั่น
เราเคยให้บ่นำผู้บ่าวเรา เอ้ยเปเคยให้บ่เคย
โอ้บ่เคยได้
โอ้แสดงว่าความจริงเด้ ผู้บ่าวเคยให้นำเอ้ยเปบ่
ขนาดนั้นนะ
จริงใจ หน้าตาจริงจัง
ได้ เข้าปกติเข้าไปในเมืองดุอยู่บ่เนาะ
ฮะ เบิ่งสภาพทางในตอนตอนเขาเจ้าจะพา
บ่ค่อยได้เข้า
<laughs>
เทศนี่นะ เกินละ มีแต่แบบเข้าไปแบบ
ที่เขาแปลงแล้ว
มีเวกสำคัญว่าซั่น
โอ
แปลงแล้วพระ
้ไปเอา
ไอ้เป๊ะ
ไปแต่ละเทื่อนี่เอารถจักรบ่หรือเอารถใหญ่ไป
รถจักร
เอารถจักรไปปาโตขับไปเองเลย
ไกล
บ่บ่ค่อยบ่ขับ
ไกลไกล
ไผขับซะ
ส่วนหลายแบบไปนำหมู่กับหมู่นะน้าสาวอะไรกัน
อืมให้หมู่ขับเจ้าซ้อนไปบ่กล้าขับบ่ทาง
อืมบ่กล้าขับ
ทางดีโพดเนาะ
ขี่นำหมู่มื้อนั้นน่ะป๊าเขาเร่งรถโคตรไวอันนี้แหละนบอยู่ทางหลัง
คันแล่นไวนี่ยอมถ้าเฮาแล่นได้จักเท่าไหร่ก็สามสิบ
สามสี่สิบนี่แหละสั้นหมด
สามสิบห้าสี่สิบ
สั้นหมดแขน
เอานั้นรถเนานี่ก็สิคูออกเบิดละ
อืม
สิคูยาวๆล่ะ
พ่อแม่ล่ะไปอันนั้นบ่ ไปกวนมันยังบ่แล้วบ่หลายปานนั้นบ่กวนมันนี่เนาะ
คนมัน แล้วละโซนหนึ่งแต่ว่าโซนหนึ่งมันบ่มันบ่กว้างปานใดนะ และ แต่ว่าจะจ้งเอาไว้ก็ มันยากนะก็เลยก้นก้นซะ
อืม
ก็ยังว่าสี่ห้ามื้อนี้เขาก็ปิดแล้วเดะก็เลย
โอ
อืมก้นแบบเอาเงินหาเงินไว้ใช้เนี่ยนะ
้ เขาเขาสิปิดลานละ
แล้วเขาเว้า
เขาสิปิดลานมันละ
แม่น
ปิดฤดูกาลแล้วเนาะ
บ่มีเงินใช้แล้ว
เพราะว่าเพิ่นว่าไปกวนมันเอาเงินไว้ใช้ในครอบครัว
<laughs> อืม เขาว่าบ่อยากจกร้านว่ะ <laughs> ก็เลยไปหาเซน
โอ้ แต่ว่าก้นก้นมานี่แม่ก็แบ่งให้อยู่บ่แม่แบ่งให้ใช้อยู่บ่
ก็แบบยามบ่มีก็ไปขอเขานะมันนะ
โอ้
บ่ได้เอานะ
แบบว่าอยากซื้อเครื่องซื้อหยังก็ขอเอา
แม่น
อ๋อ แต่บ่ได้แบ่งเอาเนาะ มันแหละ มื้ออื่นก็เซาไข้ก็ไปก้นแหละ <laughs>
คนซอยก็ได้เงินใช้เนาะ
เออ ได้เงินใช้
โอ้มีสวนมันดี
โดนๆเข้าไปซื้อเครื่องในเมืองเด้
ซุมื้อนี้ก็สวนมันนี่ก็สุดยอดแล้วมีแต่สวนมันนี่นะสร้างเศรษฐกิจให้ครอบครัวบ้านแท้
เออแม่นแล้ว แม่นแล้ว
มัน
น้องกูดเด้บ่ไปก้นมันบ่ <laughs> เก่งหัว
ไปก้นและจุ่มอยู่
โอ้เพิ่นจมว่าติ
ฮะ สมมุติเอื้อย
แต่ว่าเพิ่นตัดนะเออเพิ่นตัดตัดตัดแล้วหมู่เขา
อ่า
ตัดไว้ไว้แน่ป้าเพิ่นว่าเมื่อยเพิ่นเลยสั่งเอาสั่งเอา
อ่า เออ
โอ
อะ
้
เออเพิ่นก็ฮู้เอาอีก
เว้าสมมุติว่าคันบ่คันบ่ไปก้นมันนี่อยู่นำไผน้องกูดอยู่นำย่าบ่
อยู่นำย่า
อ๋อฝากไว้อยู่นำย่าเนาะ
อืม
แต่ว่าแต่ละเทื่อก็มีแต่ไปนะบ่ได้อยู่
อืม
ย่าก็ย่าแพงแท้เด้อน้องกูด
มาเห็นนั่น น้องสาวน้องปูเป้เนาะแล้วแล้วยังคิดใส่ย่าเพิ่นเอิ้นให้เฮา
เออ
มาสุดก่อนน่ะนะมาแน่มาแน่ว่าหลานสาวก็ก็งามอยู่ได้ว่ามาถ่ายเด้อ
ไปถ่ายแต่ผู้อื่นเนาะเราหาย
ไปถ่ายแต่ผู้อื่นโอ้เราหายเด้อ โอ้มาแล้วก็บ่ผิดหวัง
เราไปเอิ้น
ก็แม่นแม่นความเพิ่นอีกแม่นความอันย่าเพิ่นเอิ้นมาโปรโมตหลานสาวอีหลีนะพี่น้อง
เออ เอ้าก็เนาะก็เยี่ยมยามถามข่าวกันพอหอมปากหอมคอ
หอมปากหอมคอ ประมาณนั้น
ก็ มีแต่อันนั้นให้น้องเซาไวๆเนาะ
อืมให้เพิ่นพักผ่อนซะรบกวนเวลาหลายละ
พักผ่อนแล้วก็ รักษาสุขภาพนั่นแหละเนาะ กินหลายน้ำเย็น
กินแต่เบียร์ใส่น้ำก้อน
กินแต่เบียร์ใส่น้ำก้อน
<laughs>
เจ็บคอกินน้ำเย็น ไปเฮ็ดเวียกก็เวลาเราตากแดดร้อนน่ะแล้วเรามากินน้ำเย็นใส่นะมันก็
โอ้ แม่นมันตัดเด้
มันมันเสียสุขภาพเนาะ มีอยู่บ่ยากินน่ะ
ให้
มีอยู่แต่บ่ได้กิน
กิน โอ้บ่บ่แม่นบ่มักกินยาบ่นี่โอ้แคะ
แม่
แค่ยา
ยา ซักเอา ไปซักเอา
เคยซักอยู่บ่
ซักยาย้านบ่
ก็ เคย
<laughs>
เคยซักอยู่เนาะ
ซักก็แบบนั้นแหละเพราะว่าเราเป็นคนยาเข็มเนี่ยนะ
อืม
มันสิซักคันซักยามันสิเซาไวกว่า
แม่
แต่ต้องได้เที่ยวไปซักอันนั้นเซาแลง กินยาแล้วง่ายสุดแหละน้องเอ้ย
หึ
พยายามงดน้ำเย็น
ขม
สำหรับสำหรับข้อยนี่ซักยาง่ายสุด
โอ
โอ้เขา
้
เอาอีหลีนะ
เสียบจุ๊บเลยก็แล้วมันบ่
แม่น
อืมเขาเสียบจุ๊บ
อันนี้แบบเวลาแบบเรากินยานะเช้าก็กินแลงก็กินตอนเที่ยงก็ยังกิน
เออ เพื่อสิกลืน ลงอีกโอ้เอา
ดำแบบว่าเม็ดหนึ่งสองเม็ดไข้แน่อันนี้อะสี่ห้าเม็ด
แล้วแต่ คืออาจจะยอมละ
กินมาได้เลย
อืม เอาจั่งใดก็ขอบใจน้องที่ว่าเออเป็นไข้อยู่เพิ่นก็ลุกมาลิ้นนำได้นี่เด้เพิ่นก็เออน้ำใจ
ขอบใจขอบใจ แม่นแม่นแม่นน้ำใจน้ำใจ
คือเราก็ไปไกลมาไกลก็บ่ได้ไกลเนาะก็แว่
น้ำใจน้องปูเป้ แม่น
ตลอดหั้นนะคันได้ผ่านมา
หมอยท่าบ่คุณ
ฮะ
หึ
อะไรลูก
ถ้าถามผู้นั้นน่ะ
โอ
อ
เมื่อยท่าแล้ว
้ถามห
๋อ
บ่
มู่เมื่อยท่าแล้ว
ถามหมู่เพิ่นเมื่อยท่าบ่
สิไปลิ้น
บ่เออ
โอ้สิไปลิ้นแล้ว อืมเอาเอา
เอา เอาจบเพียงเท่านี้แหละเนาะเฮาก็ได้เอา
เออเจ้าก็สิลำลาแล้วไปก่อนเด้อน้องเด้อโอกาสหน้า
สิได้เดินทางไปต่อ ขอบใจขอบใจเด้อน้องเด้อ
จังมามื้อมาลิ้นนำใหม่
เออ เอาโชคดีโชคดีเนาะ
อืมโชคดีบ่มีหนี้แฟนฮักแฟนหลง
อืม
<laughs>
ขอให้ได้แฟนไวๆเนาะ
เออขอให้ได้แฟนไวๆ
ได้แฟนมาช่วยเวียกไวๆ
เออ
อืมเทื่อหน้าจังบ่ได้แวะอีกแหละคันมีแฟนแล้ว
<laughs>
<laughs> คันเรามีแฟนแล้วก็บ่ได้แวะเฮากันเนาะ
เอฟ ซี ก็สิบ่ได้เบิ่งน้องปูเป้อีกแล้วเนาะ
เออ โอ้ยังอีกโดนอยู่ดอกน้องหาก็สิบห้าปีนึงเนาะ
โอ้ยังโดนยังโดนยังโดน อีกสามปีขึ้น
กะว่าจักปีน้องจังสร้างครอบครัวเลยคาดหมาย
ก็บ่รู้เพราะว่าคันแบบมันสิมีก็ปุ๊บปั๊บเลย
เออคันมีก็เอาเนาะ
อ๋อ
อืม
บ่มีแล้วก็อย่าบ่ซีเรียสเนาะ
บ่แม่นว่ามีก็เอาบ่มีก็อย่าแบบมันยังว่าฮอดมื้อนั้นนะเออ
โอ
ยังบ่ฮู้
แต่ว่าบ่รู้ดอกว่าจักปีจักปีนะเว้าบ่ได้นะ
้ อืม
บางเทื่อก็สิห้าสิบปีพุ่นแหล้วเนาะ
อืม <laughs> บางเทื่อก็เป็นม่ายเลยนะบ่ได้
อืม โอ
โอ
เอาเลย
้
้
บ่ขึ้นคานดอก
เอองาม
คน
เอา
ปานนี้จะมีแล้วคนมาลม
ฮู้ ฮู้ผู้งามส่ำนี้
อืม
บ่ขึ้นคานดอก
แม่นไหมขึ้นแต่คือแล้วพอแล้ว
ฮะ อืมขึ้นแต่คือคันพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะคันว่ามี
อืม
มีตัวใดอยากเว้าอยากลมกับน้องปูเป้ก็คอมเมนต์ผ่านคลิปพวกเฮาได้เลย
เออ เออ
คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยพี่น้อง
คันอยากให้มาอีกก็
คอมเมนต์ได้
คอมเมนต์คันอยากให้มายามน้องปูเป้อีกก็คอมเมนต์มา ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือมาได้เฮาจังมาเนาะทีมงานเรา
เออ เออกับพวกเฮานี่แหละ
<laughs> เล็กๆน้อยๆเด้
พวกเฮา
เออ
มาแต่ละเทื่อก็บ่ได้บ่ได้มาล้าดอกส่วนหลายก็ขี่
อืม ขี่รถมา
ขี่รถจักรมา <laughs> อ่ามีโอกาสเดี๋ยวพยายามไอ้ทางอากาศเด้
เอา
เห็นได้ข่าวว่าไปฮอดเวียงจันทน์ก็ไปฮอดละ
ไปยังเวียงจันทน์ได้ยินข่าวว่าไปเวียงจันทน์บ่
ไปเฮ็ดเวียกนำพี่น้องนะ
โอ
อืมไปขายเค้รื่อง
ขายเครื่องบ่ขายขายหยังขายหยัง
แบบพวกแบบ ไปเลาะขายแบบว่า
เสื้อผ้าบ่หรือหยัง ขายเสื้อผ้าบ่
พวก อืม สัตว์มาปรุงนี่นะเออ
โอ
เออไปแบ้บ นำ
นำบุญนำ
งานบุญ
นำ
งาน
งานหยัง
บุญนำงานบ่ซั้นก็พวกกันอิหยังก็บ้านลมหั้นนะ
อ่าปุ่มเป้าปุ่มเป้าสไลเดอร์ไปมา
สไลเดอร์พวกอิหยังเนาะหลายอย่าง
อืมแม่น
ไปไปเขาเจ้าไปเป็นทีมเด้
อืมแม่น
โอ้ชุดก่อนน่ะมาหาอยู่บ้านบ่เห็น ว่าสิเฮ็ดคลิปตามหาน้องปูเป้อยู่เวียงจันทน์ว่าสิเหมารถเมล์ไปบ่วะ
<laughs> อืม
เอฟ ซี ถามหลายเด้ มันอดใจบ่ได้เนาะก็ต้องได้ตามใจ เอฟ ซี หั้นนะ จนจะจ้างรถไปตามหาน้องปูเป้อยู่นครหลวงเวียงจันทน์โอ้บ่แม่นธรรมดาเด้
แม่นบ่
โอเคเนาะน้องเดี๋ยวไปก่อน
เอา ขอบ
โดย
บัดนี้อ่ะลำลา
ขอบใจขอบใจลำเลยขอบใจขอบใจ
เออลำลาน้องสาวก่อนอ่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี
บาย
เออเด็กน้องสาวก็ไป
เยอะแล้วเนาะบ้านเฮือนน้องปูเป้เนาะท่านผู้ชม ก็เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทยได้บ้านนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิย่างเลาะเบิ่งกลางบ้านจักหน่อยเนาะแต่เราก็สิไปเก็บเครื่องแล้วก็ไปเดินทางไปต่อแล้วมื้อนี้เด้อ
เดินทางไปดิ
อืม
เอาไปใช้หมดแน่นอน
น่าจะบ้านป้ากล้วยบ่จุดหมายเรา
ปะกล้วย
อืมบ้านป้ากล้วย
ปะปุ้ยตัวนี้ปะปุ้ยทุ่งปะปุ้ยนี้
บ่นะ
โอ้ยนี่
ป้ากล้วย
นี่โอ้ย
ป้ากล้วย
ดูในฉลอน
ป้ากล้วยบูรพานี่แหละป้าป้ากล้วยทุ่งว่าซั่น <laughs> อยู่แต่ไสบัวทอง โอ้ย
กลับอีกจังหนึ่ง
ไหนก็ขอบใจเด้อแม่เฒ่าจั่งใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
จ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
ขอบขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงเด้อโอ้ย
มามาเด้อเด้อ
มาแต่ละเทื่อก็บ่ได้
แม่โอ้มาพักมานอน
มามาแว่
เออ
เฮือนเพิ่นเด้มางวดแรก
รอบก่อนก็ได้มาพักเซาเรือนเพิ่นเนาะก็
นอนอยู่เฮือนพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแหล้ว
เป็นเฮ็ดฮักเฮ็ดแพงไป
อ้าวมื้อนี้ก็ยังบรรยากาศก็มานอนนอน่นี่
ไปก็มาแวะเล น
นะจ้านอน
ก็ได้
บ่
นี่ก็นอน นอนแถวนี้แหละมันเอง
โอ้อากาศเย็นนะแถวนี้
เออ
อากาศเย็น
พอนอนอยู่นอนเตียงใครอยู่มี
คืนนี้ชุมเราเทิงก็เต็มยัดเลยทีนี้
ใครอยู่มีไฟฟ้า
เขาจะนอนแต่เด็ก
<laughs> ลูก
เนาะ
นอน
หลานออกไปก่อนนะ
สบายแล้วมีเปิดพัดลม
จ้าจ้าจ้า
โอ้ขึ้นมา
นอนสบาย
โชคขึ้นนอนเถอะเฮือนบ่บ่บ่นอนนี่ตามได้จะมาบ่
เด้อแม่เฒ่าเด้อขอบอกขอบใจหลายๆมาแวะโอ้อยู่ดีมีแฮง
จ้าจ้า
มาเทื่อใดก็ให้ได้พบได้พ้อกัน
เออนะแม่น่ะ
รักษาสุขภาพอะไรก็ได้ขอบขอบใจหลายๆลูกหลานกายไปไกลมาก็
อืมอืม อ่ะ ขอให้โชคดี
ได้แวะได้เซาขอบใจขอบใจ
จ้าจ้าจ้า
เอา ก็สิว่าได้ล่ำลากันเนาะท่านผู้ชม สำหรับการเยี่ยมยามบ้านน้ำออกหูเนาะโอ้เป็นบ้านชนเผ่าผู้ไทยที่แบบใจดีเนาะ ถือว่าให้การต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดีถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านกว้างได้เนาะท่านผู้ชม แต่ว่าทีมงานเรา บ่ได้พาเลาะมันร้อนเนาะ มันร้อนก็เลยบ่ได้พาเลาะ เนาะท่านผู้ชมถือว่า หลังจากที่ว่าได้ไปเยี่ยมยามน้องปูเป้เนาะถือว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นเป็นไข้ทีมงานเราก็ได้มาแวะแล้วก็ไปเยี่ยมยามเพิ่น ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางต่อ ก็ดีอกดีใจเนาะที่ได้มาแวะเพิ่นก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเนาะ ก็ผ่านไปผ่านมาก็แวะลิ้นแวะเซาได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่าบ้านนาบักฮูเมืองบุรพาแขวงคำม่วน จังใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับอ่าทีมงาน ฝากกดไลค์กดแชร์ไปหลายๆเนาะท่านผู้ชมจะให้ทีมงานเรามีกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปแน่เนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเงียบๆ <laughs> เอาละจังใดก็ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปเนาะสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวว่าสบายดีนะครับ